ออกห้าง เก้าแสน มือ สอง เหลือเท่าไหร่ ไปดูกัน คันนี้คือรถ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และคันนี้เราเนี่ยได้มีการเพิ่มออปชันในการแปลงหน้ามาให้ด้วยกับคันนี้เลยนะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Prerunner เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เรามีการแปลงด้านหน้ามาให้ เพราะว่าตัว Minor Change ปี สิบแปด เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้ากันชนหน้า แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านหน้าให้ ซึ่งหน้านี้ที่เขาเรียกว่าหน้า Rocco เนี่ยมันสวยกว่าตัวปี สิบเจ็ดอะเยอะมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปทำเองแล้วก็อยากได้แบบนี้งบประมาณเนี่ยต้องใช้ประมาณหมื่นกลางๆนะแต่เนี้ยเราแถมให้ฟรีและเป็น part ใหม่ทั้งหมดเลยงบแค่ สี่แสนปลายๆแล้วได้ขนาดนี้เนี่ยนี่ดูมือเปิดโครเมียม กระจกมองข้างแบบมีไฟเลี้ยวรวมถึงบันไดข้างที่ให้มาเนี่ยออปชั่นพวกนี้เหมือน Fortuner เลยนะ และเจ้าของเก่านะครับเขาติด Carryboy มาให้เนี่ย Carryboy อย่างเดียวก็มูลค่า สองหมื่น กว่าบาทละรถคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท แต่โคตรคุ้มค่าเลยนะ และถ้าใครกลัวว่าผมเอารถคันนี้มาขายแล้วราคาถูกๆเนี่ยกลัวว่ารถคันนี้จะเคยเกิดอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่ากอไม้เนี่ยเราบอกเลยนะ ถ้าพบภายหลังนะครับเรายินดีซื้อคืนแต่จำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในเนี่ยตกแต่งเป็นโทนสีดำนะครับแล้วก็เป็นเบาะผ้า สี่ ตัวนะครับซึ่งรถ สี่ ประตูออโต้ยกสูงเนี่ยมันมีความอเนกประสงค์มากๆเพราะว่าในวันที่เราอยากบรรทุกสัก ห้า คนเนี่ยอันนี้นั่งไปสบายๆเลยและแถมข้างหลังเนี่ยใส่ของได้ด้วย และคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้และออปชันที่ให้มาเนี่ยพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยได้เป็นแบบ Shiftronic ด้วยนะครับสามารถเปลี่ยนโหมดจากเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ธรรมดาได้โหโคตรเจ๋งเลยและราคาโคตรคุ้มเลยคันนี้ราคาค่าตัวเป็นแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่ารถกระบะตัวสูงเนี่ยในราคาตัวเตี้ยและได้เกียร์ออโต้อีกด้วยใครสนใจอยากดูรถตัวจริงนะครับเรามี สอง สาขานะครับมีที่ชลบุรีแล้วก็มีที่สมุทรปราการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจมส์ อ๊อกเล็ตออโต้